แม่แล้วอาการที่ลูกอ่ะติดเชื้อโควิดเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะคะ
ก่อนดูคลิปนะคะ กดติดตามกดหัวใจ กดไลค์ กดแชร์ให้กับช่อง YouTube Nurse Kids นะคะ เพจแม่โบพยาบาลนมแม่และเด็กหญิงตั้งครรภ์หลังคลอด แล้วก็ TikTok โบ Nurse Kids นะ กดแล้วเราไปฟังพร้อมกันเลยค่ะ ไปเลย
เด็กเองส่วนใหญ่นะคะช่องทางการที่รับเชื้อเนี่ยค่ะมาจากผู้เลี้ยงดูหรือว่ามาจากคุณพ่อคุณแม่นะคะคนใกล้ชิดของน้องซะมากกว่านะคะเพราะว่าโดยทั่วไปแล้วเด็กๆเองนะคะโดยเฉพาะแบบเบบีเลยน้องก็อยู่แต่ในบ้านนึกออกไหมคะแต่ว่าผู้ปกครองนะคะหรือว่าผู้เลี้ยงดูค่ะออกไปทำงานออกไปทำภารกิจด้านนอกแล้วก็เราเองก็ไม่รู้นะคะว่าเอ๊ะเรามีเชื้อหรือเปล่าแล้วเรากลับมาที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งบางทีอะค่ะมันอาจจะทำให้มีเชื้อกลับเข้ามาแล้วก็เอามาติดเชื้อกับลูกน้อยเราเออจริงๆเลยนะพูดเลยแล้วก็กลุ่มเสี่ยงของเรานะคะโดยทั่วไปอ่ะน้องเด็กอ่ะถ้าเป็นกลุ่มที่แบบเสี่ยงมากๆนะคะนั่นก็คือน้องเด็กที่อายุน้อยกว่าหนึ่งปีกับน้องเด็กนะคะที่เขามีโรคประจำตัวที่เป็นโรคทางเดินระบบหายใจนะคะก็จะมีความเสี่ยงมากยกตัวอย่างเช่นแบบหอบหืดหรืออะไรแบบนี้นะคะเนาะภูมิคุ้มกันในร่างกายต่ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะน้องก็มีโอกาสที่จะแบบได้รับเชื้อนะคะแล้วก็ติดเชื้อได้ค่อนข้างง่ายนะคะเนาะทีเนี้ยแม่แล้วอาการของน้องเด็กอะค่ะที่ติดเชื้อโควิดอาการจะเป็นอย่างไรมีตั้งแต่ไม่มีอาการจริงมีตั้งแต่แบบไม่มีอาการคือแบบดูไม่ออกเลยว่าเฮ้ยลูกลูกติดหรือเปล่านึกออกไหมกับมีอาการเพียงแค่เล็กน้อยนะคะซึ่งโดยทั่วไปอะค่ะในน้องเด็กเองอะค่ะก็จะมีในส่วนของการที่ไม่มีอาการหรือว่ามีอาการเพียงแค่เล็กน้อยอะค่ะเป็นจำนวนที่เยอะนะคะซึ่งส่วนน้อยมากๆนะคะที่จะเป็นน้องเด็กที่แบบมีอาการแบบรุนแรงรุนแรงหมายถึงว่าแบบติดเชื้อนะคะแล้วคือทำให้แบบปอดอักเสบติดเชื้อหอบเหนื่อยอะไรพวกนี้ค่ะซึ่งถือว่ามีในเปอร์เซ็นต์ที่น้อยมากๆนะคะเพราะฉะนั้นคืออาการในเด็กเป็นยังไงบ้างคะไม่มีอาการก็เจอได้กับมีอาการเล็กน้อยกับมีอาการรุนแรงนะคะทีนี้คุณแม่บางคนแล้วก็บอกว่าแม่แล้วจะรู้ได้ยังไงอะว่าลูกอะติดเชื้อโควิดนะคะตรวจ เอ ที เค ซึ่ง เอ ที เค ก็มีทั้งแบบว่าใช้วิธีการตรวจด้วยน้ำลายนะคะหรือว่าใช้แบบแหย่จมูกก็คือแล้วแต่คุณพ่อคุณแม่สะดวกใจที่จะทำแบบไหนนะคะโอเคไหมทีนี้ ในส่วนของตรงนี้เองนะคะหากคุณแม่ถามว่าแม่แล้วถ้าน้องเด็กอะที่ติดเชื้อโควิดอะจะมีอาการอย่างไรนะคะอย่างที่บอกเลยน้องเด็กนะคะอาการที่แสดงออกมาถือว่าค่อนข้างน้อยส่วนใหญ่นะคะที่แม่ไข้ไอเจ็บคอนะคะมีน้ำมูกอ่ะปวดเมื่อยตามตัวอาจจะมีอาเจียนอาจจะมีถ่ายเหลวบ้างนะคะเนาะซึ่งอันนี้เป็นอาการนะคะที่อาจจะเจอได้ในน้องเด็กที่ติดเชื้อโควิดแล้วเราจะทำอย่างไรอะเมื่อรู้แล้วว่าลูกติดเชื้อนะคะอันดับแรกก็คือจะต้องบอกเลยว่าให้คุณพ่อคุณแม่นะคะเมื่อตรวจและเจอว่าลูกติดเชื้อเนาะให้คุณพ่อคุณแม่ค่ะถ่ายสูติบัตรของลูกนะคะร่วมกับผลนะคะที่คุณแม่ตรวจเจอว่าลูกติดเชื้อนะคะแล้วก็แจ้งข้อมูลนะไปยังโรงพยาบาลนะคะที่ลูกมีสิทธิ์การรักษาอยู่นะหรือโทรไปที่หนึ่งสามสามศูนย์ก็ได้แล้วแต่แต่ว่าโดยทั่วไปคือเราก็จะแนะนำว่าถ้าเราอะติดต่อไปที่โรงพยาบาลนะคะที่น้องแบบมีสิทธิ์การรักษาอยู่ยกตัวอย่างเช่นน้องค่ะมีสิทธิ์บัตรทองนะคะอยู่ที่แห่งนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ให้ติดต่อไปที่ตรงนั้นนะคะเพื่อที่จะเข้าสู่กระบวนการการรักษาต่อไป นะคะเนาะทีนี้ในส่วนของการที่แบบแจ้งข้อมูลเข้าไปแล้วใช่ไหมคะตรงนี้เองอะค่ะคุณหมอเองอะค่ะก็จะมีการแบบประเมินอาการของเด็กนะคะเนาะว่าเอ๊ะเด็กคนนี้ค่ะจำเป็นที่จะต้องรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลไหมซึ่งอย่างที่บอกเนาะถ้าเป็นอาการแบบรุนแรงมากๆเหนื่อยหอบอะไรพวกนี้ค่ะหรือว่ามีโรคร่วมนะคะหรือว่ามีภาวะเสี่ยงต่างๆนะคะคุณหมอก็จะพิจารณาเนาะให้ลูกคุณแม่ค่ะนอนรักษาตัวที่โรงพยาบาลแต่ถ้าสมมุติว่าดูแลน้องอาจจะมีแค่แบบไข้กินได้ไม่ซึมอ่ะโอเคนะเออแบบนี้ค่ะมีน้ำมูกนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณหมอก็อาจจะพิจารณานะคะให้ลูกของคุณแม่ค่ะกลับมาอยู่ที่บ้านอ่ะเพราะฉะนั้นนะคะในกรณีนี้นะคะถ้าลูกของเราอะค่ะได้รับการประเมินแล้วว่าอ่ะโอเคสามารถที่จะอยู่ที่บ้านได้แล้วเราจะดูแลดูแลลูกของเราอย่างไรนะคะเนาะทีนี้ในส่วนของตรงนี้อย่างที่บอกเลยเวลาที่คุณหมออะค่ะพิจารณาให้เด็กคนนั้นอยู่ที่บ้านก็จะแบ่งออกเป็นหนึ่งนะคะคือไม่มีอาการในกรณีที่ไม่มีอาการโดยทั่วไปคุณหมอก็จะไม่ได้จ่ายยาฟาวิพิราเวียให้กับลูกของเรานะคะเพราะจริงๆแล้วเนี่ยยาฟาวิพิราเวียค่ะถ้าคุณหมอประเมินแล้วว่าอ่ะโอเคสมเหตุสมผลที่จะต้องกินนะคะคุณหมอก็จะพิจารณาจ่ายให้กับลูกของเรากินอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมคะทีนี้ในกรณีที่ไม่มีอาการคุณหมอก็อาจจะไม่ได้จ่ายฟาวิให้แต่ถ้าสมมติว่าลูกเรานะคะมีอาการแต่อาการไม่ได้รุนแรงแล้วอาการแบบไหนแม่ที่แบบถือว่าไม่ได้รุนแรงที่จะสามารถที่จะแบบดูแลลูกอยู่ที่บ้านได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะนั่นก็คือว่าอาจจะมีไข้ต่ำๆ มีไอเล็กน้อยมีน้ำมูกหน่อยๆนะคะไม่เหนื่อยกินได้ไม่ซึมนะคะอาจจะมีอาการแบบถ่ายเหลวนิดหน่อยแต่หลักๆคือแบบกินได้ไม่ซึมโอเคไหมคะถ้าในกรณีแบบนี้โอเคนะคะเราอะสามารถที่จะดูแลลูกอยู่ที่บ้านได้นะคะเนาะแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่อาการมันมีความเปลี่ยนอาการเวลาที่แบบเราดูแลลูกอยู่ที่บ้านใช่ไหมคะแล้วมันมีแบบเอ่อความเปลี่ยนแปลงนะคะอาการแบบไหนนะคะที่เราอะค่ะควรที่จะรีบพาลูกของเรานะคะไปที่โรงพยาบาลนั่นก็คือว่าหนึ่งเลยคือหายใจเหนื่อยนะคะซึ่งในตรงนี้ค่ะเราก็จะดูกันง่ายๆเนาะเวลาที่น้องเด็กอะค่ะเขามีความแบบหายใจเหนื่อยแล้วเปิดเสื้อลูกขึ้นเลยนะคะแล้วก็จะเห็นตรงซี่โครงนะคะตรงตรงเอ่อตรงอกลูกใช่ไหมคะถ้าลูกอะแบบเหนื่อยคุณแม่จะเห็นเลยว่าอกลูกอะค่ะบุ๋มลงไปนะคะมีความแบบหายใจอกบุ๋มหรือว่าบางคนมีปีกจมูกบานหรือว่าบางคนนะคะมีหายใจแบบปากเขียวคล้ำม่วงอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าถ้านับอัตราการหายใจคือนับแทบไม่ทันเลยว่าลูกแบบลูกแบบหายใจเท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะถ้าลูกของคุณแม่นะคะระหว่างที่อยู่ที่บ้านมีอาการคือหายใจเหนื่อยอกบุ๋มปากเขียวหรือว่าวัดออกซิเจนนะคะปลายนิ้วนะคะแล้วได้น้อยกว่า เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ลงมานะคะในกรณีนี้ก็ต้องรีบติดต่อเจ้าหน้าที่นะคะหรือว่าดิ่งไปโรงพยาบาลเลยโอเคไหมคะคุณแม่จ๋าหรือว่าลูกของคุณแม่นะคะมีอาการคือเดิมทีกินได้แต่เนี้ยไม่เล่นซึมไม่กินนมเลยอ่ะในกรณีแบบนี้ก็ต้องรีบติดต่อเจ้าหน้าที่หรือว่ารีบดิ่งไปโรงพยาบาลหรือว่าน้องอ่ะมีอาการถ่ายเหลวแล้วถ่ายเหลวเยอะมากนะคะอาเจียนนะคะแล้วก็กินไม่ได้ในกรณีแบบนี้คือต้องรีบไปโรงพยาบาลแล้วก็สุดท้ายก็คือว่าลูกของคุณแม่นะคะมีอาการก็คือไข้สูงไข้สูงและสูงขนาดไหนแม่ก็คือสูงมากกว่าเอ่อสามสิบเก้าองศาเซลเซียสนะคะแล้วเป็นอยู่นานเกินกว่าหนึ่งวันเพราะฉะนั้นคือถ้าลูกของคุณแม่มีอาการสี่อย่างดังนี้เหนื่อยซึมถ่ายเหลวไข้สูงมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะในกรณีนี้นะคะรีบติดต่อสถานพยาบาลนะคะซึ่งโดยทั่วไปเวลาที่คุณหมอค่ะให้คุณแม่นะคะดูแลลูกอยู่ที่บ้านก็จะมีในส่วนของ contact นะหมายถึงว่าช่องทางการติดต่อ ว่าลูกของเราเนี่ยอาการไม่ดีแบบนี้ให้โทรเข้ามานะหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะเราก็ติดต่อเจ้าหน้าที่ไปทางช่องทางนั้นเลยโอเคไหมคะเนาะทีนี้เวลาที่เราดูแลลูกอยู่ที่บ้านนะคะสิ่งที่คุณแม่จะต้องมีเลยนั่นก็คือออกซิเจนนะคะที่วัดออกซิเจนนะคะออกซิเจน saturation นะคะก็คือว่าที่วัดออกซิเจนปลายนิ้วนะคะคุณแม่ควรที่จะมี item นี้เนาะเพื่อที่เราจะได้รู้นะคะว่าเอ๊ะลูกน้อยของเราเนี่ยค่ะออกซิเจนเท่าไหร่แต่ทีเนี้ยเจ้ากรรมออกซิเจนที่มีส่วนใหญ่ก็จะเหมาะสำหรับผู้ใหญ่นึกออกไหมคะเพราะว่าถ้าเป็นแบบนี้โดยทั่วไปแล้วคือจะวัดในผู้ใหญ่ถ้าเป็นของเด็กอะจริงๆมันจะต้องแบบใช้อีกเครื่องนึงแต่ว่าก็ไม่เป็นไรถ้าเราสามารถที่จะหาซื้อนะคะหรือว่าโรงพยาบาลมีการจัดสรรออกซิเจนวัดปลายนิ้วให้กับเรานะคะจะต้องวัดออกซิเจนให้กับลูกด้วยนะคะโดยทั่วไปเวลาวัดก็คือว่าเราก็จะใช้นิ้วเนาะแต่ว่าถ้าน้อง baby อะนิ้วเขาเล็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณแม่บางคนก็จะบอกว่าไปวัดนิ้วเท้าอะไรเงี้ยก็ได้วิธีการวัดก็คือก็เสียบเข้าไปที่นิ้วนะคะเนาะแล้วก็ <coughs> ทำให้มือลูกเราอุ่นๆอย่าเพิ่งแบบไปแบบล้างมือเสร็จมาวัดอะไรเงี้ยค่ะจากนั้นเราเอาวัดไปนะคะประมาณ สามถึงห้า นาทีแล้วก็อ่านผลนะคะออกซิเจนที่ปกติของมนุษย์เรานะคะควรที่จะมากกว่า เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ เป็นต้นไปนะคะ item นี้จะต้องมีนะคะอีก item นึงที่จะต้องมีคือประหลอดวัดไข้ซึ่งประหลอดวัดไข้ก็แล้วแต่นะจะเป็นแบบประหลอดที่แบบเออเป็นแบบนี้ก็ได้นะคะที่เป็นประหลอดนะหรือว่าจะเป็นไอตัวแบบเทอร์โมมิเตอร์ก็ได้นะคะสอง item นี้จะต้องมีเพื่อที่เราค่ะจะได้ติดตามไข้ลูกกับวัดออกซิเจนในร่างกายลูกและที่สำคัญคือมือถือเราจะต้องมีแม่มือถือเอาไว้ทำอะไรมือถือเอาไว้อัดคลิปวิดีโอเวลาลูกเกิดอะไรขึ้นมานะคะวิดีโอนะคะจะเป็นการที่แบบสื่อสารกับทางบุคลากรได้มากที่สุดนะคะว่าลูกของเราเนี่ยณตอนนี้อยู่ในสภาวะแบบใดนอกจากอุปกรณ์เท่านี้แล้วนะคะคุณแม่จะต้องมียาเพราะว่าน้องเด็กนะคะเวลาที่แบบติดเชื้อที่โควิดรักษาตัวอยู่ที่บ้านนะคะอย่างที่บอกคือถ้าไม่มีอาการคุณหมอก็อาจจะไม่ได้มีการจ่ายยาฟาวิพิราเวียให้แต่ถ้าสมมุติว่ามีอาการนะคะร่วมกับ ต้องกินยาฟาวิพิราเวียคุณหมอก็จะมีการจ่ายยาให้ก็คือยาที่รักษาตามอาการที่เป็นนะคะกับยาฟาวิพิราเวียนึกออกไหมคะโอเคไหมในส่วนของปริมาณยาฟาวิก็คือขึ้นกับแผนการรักษาของคุณหมอนะคะแต่ว่ายาที่จำเป็นนะคะที่คุณแม่ควรที่จะมีนั่นก็คือหนึ่งเลยพาราลดไข้ คุณแม่ควรที่จะมียาพาราลดไข้เพราะว่าเด็กโดยทั่วไปเนาะที่แม่โบเคยเจอก็คือว่าน้องเนี่ยมักจะมีไข้ไข้ก็จะแบบว่าต่ำๆสลับสูงๆอะไรเงี้ยค่ะเนาะเพราะฉะนั้นคือเวลาที่ลูกมีไข้เวลาที่ลูกมีไข้คุณแม่คือจะต้องป้อนยาพาราให้ลูกวัดประหลอดวัดไข้ก่อนถ้ามีไข้นะคะป้อนยาพารานะคะตามน้ำหนักตัวให้ลูกสามารถป้อนซ้ำได้ทุก สี่ถึงหก ชั่วโมงนะคะหลังจากที่แม่ป้อนยาพาราให้ลูกแล้วป้อนตามน้ำหนักตัวนะอ่ะแล้วก็ยาพาราเนี่ยค่ะกว่ามันจะออกฤทธิ์มันใช้ระยะเวลาประมาณครึ่งชั่วโมงในระหว่างนี้คุณแม่สามารถเช็ดตัวถามว่าเราเช็ดตัวเนี่ยสามารถเช็ดได้บ่อยครั้งแค่ไหนไม่มีหลักเกณฑ์ตายตัวถ้าเมื่อไหร่ที่คุณแม่รู้สึกว่าลูกมีไข้นะคะคุณแม่สามารถใช้น้ำอะค่ะเช็ดตัวให้ลูกได้นะคะเวลาที่เช็ดคุณแม่ถอดเสื้อผ้าลูกออกให้หมดถอดผ้าอ้อมทุกอย่างนะคะถอดออกให้หมดแล้วก็เช็ดย้อนรูขุมขนจากแขนก็เช็ดเช็ดมาตรงหัวใจนะคะจากเอ่อตรงหน้าผากก็เช็ดมาตรงตรงตรงด้านล่างนะคะจากขาก็เช็ดขึ้นมานะคะแล้วก็พักไว้ที่ซอกคอซอกรักแร้ซอกขาหนีบนะคะเช็ดนะคะจนกว่าอุณหภูมิกายของลูกค่ะจะมีความเย็นลงแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เช็ดแล้วนะคะลูกมีความหนาวสั่นให้หยุดทันที ใช้ระยะเวลาในการเช็ดโดยรวมประมาณสัก สิบถึงสิบห้า นาที หลังจากที่เช็ดแล้วนะคะ หลีกเลี่ยงการทาแป้งนะคะเนาะเพราะอาจจะไปปิดรูขุมขนนะคะเนาะแล้วก็สวมใส่เสื้อผ้าที่โปร่งเบาสบายให้กับลูกโอเคไหมอันนี้คือเรื่องไข้ เพราะฉะนั้นเวลาที่ลูกมีไข้กินยาพาราร่วมกับเช็ดตัวลดไข้นะคะ ต่อไปคือยาแก้ไอจะมีความที่แบบหลอดลมไวนะคะ แล้วก็จะมีความแบบไอนะคะ ในกรณีที่ไอก็คือจะต้องมียาแก้ไอ ซึ่งยาแก้ไอเองค่ะก็จะต้องกินนะคะ ตามน้ำหนักตัวของลูกนะคะ ในกรณีที่ลูกไอโดยทั่วไปคุณหมอก็จะให้กินยาแก้ไอนะคะ หลังอาหารเช้ากลางวันเย็นก็คือกินตามนั้นเลยนะคะเนาะแล้วก็ถ้าลูกของคุณแม่นะคะ เป็นวัยที่สามารถที่จะแบบดื่มน้ำได้แล้วนะคะหกเดือนขึ้นไปอะไรเงี้ยสามารถแบบให้ลูกค่ะจิบน้ำอุ่นๆได้นะคะ จิบน้ำอะไรพวกนี้ได้นะคะ ถ้าสมมติว่าตั้งแต่หกเดือนขึ้นไปอะไรเงี้ยก็สามารถจิบได้นะคะสองสามออนอะไรเงี้ยได้นะคะ แต่ถ้าสมมติว่าหนึ่งปีขึ้นไปก็สามารถจิบได้นะคะ ตามความต้องการของลูกนะคะเนาะโอเคไหมแล้วก็ต่อไปคือน้ำมูกนะคะน้องจะต้องมีน้ำมูกก็คือสิ่งที่คุณแม่จะต้องมีคือยาลดน้ำมูกนะคะ สิ่งที่ดีที่สุดนะคะ ก่อนที่จะใช้ยานะก็คือว่าล้างจมูกนะคะ คุณแม่คิดอะไรไม่ออกแม่โบก็แนะนำเลยว่าล้างจมูกแม่โบเคยมีคลิปเนาะคุณแม่สามารถใช้น้ำเกลือนะคะ ล้างจมูกให้ลูกนะคะ หรือว่าใช้เป็นน้ำเกลือนะคะ หยดเข้าไปแล้วก็ใช้ลูกยางแดงดูดออกมาแบบนี้ก็สามารถทุเลาได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะเนาะโอเคไหมแล้วก็ยาอีกหนึ่งอย่างนะคะ ที่คุณแม่ควรจะมีติดบ้านไว้นั่นคือผงเกลือแร่นะคะ เพราะว่าน้องเด็กหลายๆคนเวลาที่แบบติดเชื้อนะคะ อาจจะเจอปัญหาคือถ่ายเหลวถ่ายท้องเสียได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะเนาะในกรณีนี้ก็คือถ้าสมมุติว่าลูกถ่ายท้องเสีย ถ้าลูกกินนมได้นะคะ เราก็เน้นให้ลูกกินนมเป็นหลักเนาะเพราะว่านมแม่นะคะ โดยเฉพาะนมแม่ค่ะ มีวิตามินมีเกลือแร่นะคะต่างๆนะคะที่จะช่วยชดเชยในเรื่องของแบบสารน้ำอะไรให้ลูกได้ ถ้ามีนมแม่เน้นให้ลูกดูดดูดนมแม่ค่ะเป็นหลักได้เลยนะคะ แต่ถ้าสมมุติว่าน้องเด็กค่ะกินนมผงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็สามารถให้ลูกค่ะกินนมผงควบคู่กับผงเกลือแร่ได้นะคะโอเคไหมส่วนผงเกลือแร่นะคะก็คือชงให้ถูกแล้วก็ให้ลูกกินนะถ้าสมมติว่าน้อยกว่าหนึ่งปีนะคะ ก็สามารถชงให้กินนะคะ รอบละประมาณ สองถึงสาม ออนอะไรพวกนี้ได้นะคะกักตัวที่บ้านแล้วเราอะค่ะจะต้องดูแลลูกโดยรวมอย่างไรบ้างนะคะ ก็คืออย่างที่บอกถ้าสมมุติว่าลูกเราอายุเกินกว่าหนึ่งปีนะคะ หรือว่าลูกเราอะมีความที่ให้ความร่วมมือในการสวมหน้ากากก็แนะนำว่าก็ให้ลูกนะคะสวมหน้ากากเป็น surgical mask ก็คือเป็นหน้ากากเหมือนที่แบบ พวกเรานะคะบุคลากรใช้นะคะเนาะแล้วก็ล้างมือบ่อยๆนะคะ ใช้แอลกอฮอล์เจลนะคะ แล้วก็แยกห้องนะคะเนาะแล้วก็ถ้าเวลาที่เราอะกักตัวอยู่ที่บ้านเนาะพยายามเปิดหน้าต่างนะคะ เปิดประตูนะคะทำให้อากาศนะคะมันมีความถ่ายเทนะคะทำให้น้องเนี่ยหายใจได้แบบสะดวกมากขึ้นนะคะเนาะแล้วก็อย่าลืมนะคะเช็ดทำความสะอาดพื้นผิวต่างๆในบ้านนะคะ ด้วยน้ำยาทำความสะอาดนะคะไม่ว่าจะเป็นเดตตอลน้ำยาฟอกขาวอะไรพวกนี้สามารถเช็ดได้ลูกบิดประตูอะไรพวกนี้ค่ะ สามารถเช็ดได้บ่อยครั้งนะคะ เพื่อที่ป้องกันเชื้อนี้แพร่ไปสู่ผู้อื่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะนึกออกไหมแล้วก็แยกซักเสื้อผ้าลูกแล้วก็แยกในส่วนของการล้างจานชามของลูกนะคะโอเคไหมแล้วก็ในส่วนของขยะต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นขยะของแบบน้ำมูกน้ำลายน้ำตาลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือแยกทิ้งนะคะ จริงๆก็คือขยะทุกอย่างของคนไข้โควิดอ่ะจะต้องแยกทิ้งนะคะ มัดปากถุงนะคะ แล้วก็เป็นการรับผิดชอบต่อสังคมก็แนะนำว่าซ้อนถุงสองชั้นนะคะ แล้วก็หาอะไรก็ได้ค่ะ เขียนว่าขยะติดเชื้ออะไรพวกนี้ก็ได้นะคะ ก็จะเป็นการ save นะคะ พี่ๆคนที่แบบเก็บขยะ แล้วก็หลังจากที่เราอะค่ะ เก็บขยะเรียบร้อยแล้วมัดปากถุงเรียบร้อยแล้วเราพ่นสเปรย์แอลกอฮอล์นิดนึงฟึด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 นะคะ หรือว่าใช้น้ำยาฟอกขาวนะคะ เทราดตรงบริเวณที่เรามัดปากถุงก็จะลดการแพร่กระจายเชื้อนะคะ โอเคไหม